สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ เด็กๆจ๋าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย บางวันแดดก็จะร้อนจัดเลย และบางวันก็จะมีฝนตกลงมานะคะ ตอนกลางคืนก็จะหนาวและก็อากาศก็จะเย็นลง เด็กๆจ๋า ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้ครูเหมียวมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเช่นเคยในทักษะภาษาไทย กิจกรรม ป้ายสัญลักษณ์ เอ๊ะ เด็กๆ อยากรู้หรือเปล่าคะว่าป้ายอะไรครูเหมียวจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ป้ายสัญลักษณ์อีกหนึ่งป้ายค่ะแต่ จะเป็นป้ายอะไรนั้นเด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นป้ายอะไรนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ป้ายสัญลักษณ์กันนั้นครูเหมียวมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆจ๋า อยากฟังนิทานกันหรือยัง ถ้าอยากฟังนิทานเป็นยังไงคะ ตาดู หูฟังตั้งใจฟังนะคะว่าในนิทานนะเขาพูดถึงใครและพูดถึง ป้ายสัญลักษณ์อะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะเด็กๆ นิทานของครูเหมียวมีชื่อว่าน้องมาลิ ไม่เสียงดังค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยค่ะ
เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส น้องมะลิตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำ แปรงฟัน แต่งตัวด้วยตนเอง รวมทั้งรับประทานอาหาร โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยเหลือเลย เก่งมากเลยลูก แล้วจึงเดินทางไปโรงเรียน มีคุณพ่อกับคุณแม่ไปส่งด้วย พอถึงโรงเรียน น้องมะลิกล่าวทักทายคุณครูอย่างอารมณ์ดี สวัสดีค่ะคุณครู แล้วก็หันมา สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ ตอนเย็นเจอกันนะคะ หลังจากนั้นน้องมะลิก็เข้าห้องเรียน เก็บสิ่งของเครื่องใช้ของตนเอง เข้าที่ได้เรียบร้อย จึงออกไปวิ่งเล่นและพูดคุยกับเพื่อนอย่างสนุกสนานและเสียงดังมากๆเลย ทำให้คุณครูต้องเดินมาบอกน้องมะลิว่า มะลิขา เบาๆลูก ไม่เสียงดังนะคะ รบกวนเพื่อนๆข้างห้องที่เขากำลังเรียนหนังสือกันค่ะ เมื่อถึงชั่วโมงที่เด็กๆจะเข้าไปศึกษาหาความรู้ในห้องสมุด คุณครูให้เด็กๆทุกคนออกมาใส่รองเท้า เข้าแถว แล้วเดินไปที่ห้องสมุดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อมาถึงห้องสมุด คุณครูก็ชี้ไปที่ป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดัง จะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมสีแดง มีรูปคนพูดอยู่ตรงกลาง มีเส้นสีแดงขีดทับภาพคน พร้อมทั้งแนะนำว่าเป็นป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดังนะคะ คุณครูจึงพูดกับเด็กๆว่า ห้ามเสียงดังนะคะ จะรบกวนสมาธิของคนอื่นๆในห้องสมุดที่เขากำลังหาหนังสือแล้วก็หาความรู้กันค่ะ พอหลังจากนั้นเด็กๆทุกๆคนก็ได้ไปค้นคว้าหาความรู้ตามความสนใจของตนเอง ในขณะที่เพื่อนๆกำลังอ่านหนังสืออยู่นั้น น้องมะลิก็ตะโกนเรียกน้องก้าวน้องก้าวน้องก้าวมาทางนี้เร็วเรามีหนังสือนิทานเล่มใหม่มาให้ดูด้วยมันสนุกมากเลยนะ เพื่อนๆตกใจ หันมามองน้องมะลิกันเป็นแถว พร้อมทั้งชี้ไปที่ป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดัง น้องมะลิรู้ตัว แล้วก็ลุกขึ้นยืน ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ที่หลังน้องมะลิจะไม่เสียงดังแล้วค่ะ หลังจากนั้น น้องมะลิก็ไม่ส่งเสียงดังอีกเลย จนหมดชั่วโมงในการเข้าเรียนห้องสมุด และเดินกลับมาที่ห้องเรียนอย่างเรียบร้อย นับตั้งแต่นั้นมา เมื่อเด็กๆทุกคนเห็นป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดัง เด็กๆทุกคนตระหนักดีว่าจะต้องไม่ส่งเสียงดังกันนะคะ
เด็กๆจ๋านิทานของคุณครูเหมียวจบแล้วค่ะ สนุกกันใช่หรือเปล่าคะเด็กๆ และในนิทานเขากล่าวถึงอะไรคะลูก น้องวินเนอร์ น้องมะลิค่ะคุณครู น้องมะลิเป็นอย่างไรคะ คุยกันเสียงดังมากเลยค่ะ สุดยอดเก่งมาก และคุณครูพาน้องมะลิและเพื่อนๆไปที่ไหนคะ น้องณภัสไปห้องสมุดครับ น้องพิมพ์ ในห้องสมุดใครเสียงดังไหมคะ ไม่มีใครเสียงดังเลยค่ะ สุดยอดเก่งมาก น้องสตางค์จ๋าที่ห้องสมุด น้องสตางค์เจอป้ายสัญลักษณ์อะไรคะลูก ป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดัง เก่งมากเลยค่ะ และ ป้ายสัญลักษณ์มีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร เด็กดูนะคะ ป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดัง จะมีวงกลมสีแดง ตรงกลางจะมีคนพูดแล้วก็ขีดด้วยเส้นสีแดงทับอีกหนึ่งเส้นนะคะ เด็กๆพูดตามครูเหมียวนะคะ ป้ายห้ามเสียงดัง อีกหนึ่งครั้งค่ะ ป้ายห้ามเสียงดัง สุดยอด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่า ป้ายห้ามเสียงดัง มีสัญลักษณ์อะไรที่ให้ข้อมูลกับเราคะเด็กๆ ว้ายมีคนยกมือกันเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ มิกจ๋า มีอะไรลูก มีวงกลมสีแดง วิเก่งจังเลยอ่ะ แล้วมีอะไรอีกคะลูก น้อง น้องสตางค์มีอะไรอีกคะลูก มีคนกำลังพูดกัน โอ้สุดยอดเลย และอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ มีเส้นสีอะไรคะลูก น้องอีคิว มีเส้นสีแดงครับคุณครู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ป้ายห้ามเสียงดัง มีสัญลักษณ์ที่ให้ข้อมูลกับเรา คือ มีวงกลม สีแดง ตรงกลาง มีภาพคนกำลังพูด และมีเส้นสีแดง ขีดทับรูปภาพนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ ป้ายนี้คือป้ายอะไรคะ ป้ายห้ามเสียงดัง อะไรนะคะเด็กๆ ครูเหมียวไม่ได้ยินเลยอะ อีกครั้งนะคะลูก ป้ายห้ามเสียงดัง เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเวลาเด็กๆไปตามสถานที่ต่างๆ เมื่อพบเจอป้ายห้ามเสียงดัง เราจะต้องทำยังไงคะลูก เสียงดังได้ไหมคะ เสียงดังไม่ได้ เราต้องปฏิบัติตามนะคะ และสังเกตให้ดีๆนะคะว่า ป้ายสัญลักษณ์ห้ามเสียงดัง ติดไว้ที่ไหนบ้าง ถ้าเด็กๆเห็นแล้วเสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไม่เสียงดังนะคะ เด็กๆจ๋า บอกครูเหมียวอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่า ป้ายนี้คือป้ายอะไรเอ่ย ดังๆเลยนะคะ ป้ายห้ามเสียงดัง อุ้ยไม่เก่งจังเลยอะสุดยอดไปเลย อีกครั้งหนึ่งนะคะลูก ป้ายห้ามเสียงดัง สุดยอดไปเลย ตบมือ เฮ้ย เด็กๆค่ะ หมดเวลาอีกแล้วอ่ะ ทำยังไงดีล่ะ คุณเหมียวยังไม่อยากไปเลยอ่ะเด็กๆ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ แต่ว่า เวลาที่เด็กๆเจอครูเหมียวที่ไหนนะคะ เด็กๆทักทายครูเหมียวบ้างนะคะ เพราะเด็กๆไม่ได้อยู่กับครูเหมียวแล้ว เด็กๆได้ขึ้นอนุบาล สองดีใจไหมคะ เย้ดีใจมากเลย แต่ว่า เจอครูเหมียวที่ไหนอะทักทายครูเหมียวบ้างนะคะครูเหมียวคิดถึงนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันตอนอนุบาลสองนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ